สวัสดีครับมื้อนี้เสาร์วันที่สิบสี่ครับ เป็นมื้อซ้อมนะครับ กับงานช้างเมืองสุรินทร์นะครับนี่ตอนนี้กำลังอยู่หลังฉากครับ สนามอยู่ตรงนั้นตรงนี้กำลังให้อาหารน้องบักหน่อยๆก็มีอ่าสร้างนี่น่าจะหลายหลายหลายเชือกนะครับเคลื่อนเชือกบ่หลายโตหลายเชือก ตอนนี้กำลังให้อาหาร โอ้บักใหญ่เลย มีน้องๆ อันนี้ อันนี้มาซ้อมใช่ไหมครับ มาซ้อมบ่
ค่ะ
วันวันแสดงจริงวันไหนครับ แสดงจริง
แสดง อันแสดง เอ่อ แสดงจริงวันไหนอะไร
วันนี้อยู่บ่
เขาเขาซ้อมเหรออันนี้ อันนี้น่าจะซ้อมค่ะ
ซ้อมทำไมจัดเต็มแท้
แสดงจริงน่าจะวันไหน
แล้วแล้วแสดงจริงวันไหนครับ
วันไหน
สิบห้าบ่พรุ่งนี้บ่
น่าจะพรุ่งนี้ค่ะ
ต้องต้องแต่งตัวมาอีก
วันเสาร์เออวันเสาร์ค่ะวันเสาร์อาทิตย์ เสาร์วันเสาร์
อ๋อ
ไปถามพวกพี่เขาดูค่ะเพราะพวกหนูก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เอาสิแต่งตัวทันบ่นี่ครับเป็นมื้ออื่นนี่ <laughs> ตอนนี้รอเวลา โอ้แต่ซ้อมเสยแดดแท้เนาะอ่ะกำลังให้อาหาร โอ้เป็นตาแซ่บแท้เนาะอุ้ยงางามมากโอ้ข้างหลังก็มีครับอุ้ยมันเยอะมากเนี่ยแต่ว่าอยู่นำกันได้หลายๆโตครับ โดยที่มันบ่ซนกันแล้วก็มันบ่เครียดให้กัน เพราะว่าแต่ละโตมันมาจากหลายพื้นที่นะครับ อื้อหือตาหัก <laughs> ใหญ่แฮงครับ เบิ่งรถอาหารครับ เป็นรถพ่วงเลย อื้อหืองาสวย อันนี้งา อันนี้ขนาย
แล้วนะครับท่านก็จะต้องคลุมนะครับถอดแยงออกนะครับผมถอดผ้าคลุมถอดแยงออกนะครับ ก็คาดว่าน่าจะมีเวลาให้นะครับประมาณห้านาทีนะครับผมก็นะครับไม่ต้องนะครับมาถอดที่ที่นอนของท่านเนาะนะครับให้ถอดอยู่หลังฉากได้เลยนะครับผมแล้วก็ให้นะครับผมทีมงานแม่บ้านนะครับเป็น
<laughs> สีชมพู
นะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ออกฉากทะเลช้างได้ทันนะครับเพราะว่าฉากทะเลช้างนะครับผมจะต้องออกทุกเชือกนะครับจะต้องออกทุกเชือกนะครับ ก็นะครับแจ้งนะครับ
อืม เรียงแถวกินยา โอ้ตัวเนี้ยดูดูง่าครับดูงา อันนี้มาจากโรงเรียนไหนครับ
โรงเรียนช้างเมืองวิทยาค่ะ
อยู่อยู่อำเภอเมืองนี่บ่
ไม่ไม่ค่ะอยู่อำเภอท่าตูมบ้านตะกลาง
ไกลแท้ อันนี้โรงเรียนมัธยม
ค่ะ
มไหน
มหนึ่ง
มหนึ่ง สิบ สิบสามปี โอ้กินข้าวเช้ากันแล้วบ่นี่ กินข้าวเช้ากันแล้วบ่ กินข้าวเช้ากันแล้วบ่
กินข้าวเช้ายัง อ๋อ กินข้าวเช้ายัง กินแล้วค่ะภาษาอีสานก็ออกไม่ไม่ค่อยได้ยิน
ไทยอุบลนี่นี่ไทยอุบลนี่นี่ ไม่ไกลปากซอยเอง โอ้ม ยำมามาโอ้โห โอ้เรียกได้ว่าเป็นจุดนัดช้างของปีนะครับในเขตอีสานหรือเปล่าครับหรือว่าสุรินทร์หรือเปล่า น่าจะมาทั่วสุรินทร์นะครับ มีจังหวัดเดียวนะครับที่สร้างหลายที่สุดครับเป็นตำนานเลยเมืองช้างสมชื่อนะครับ นี่นี่ฝั่งหนึ่งครับ โอ้บักใหญ่ครับโอ้ตัวใหญ่ บึ้มบึ้มเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยงาสวย โอ้บักใหญ่ครับเป็นว่าใหญ่แห้ง
สามรอบแล้วมึงนี่ สุดารัตน์ คำแพงแสนคำดอกแก้วนาโนชื่นใจบัวบานน้องดาวคือมิ้นกำไรทองคำแสนนะครับ
อืม โอ้ย งาสวยมากครับ ยาวแห้ง โอ้โหตัวนี้สามตัวนี้ โอ้นั่นรุ่นใหญ่นะครับ จัมโบ้เลย ตัวนี้ชื่ออะไรครับ สตัง โอ้ยงา โอ้ เขาเออเป็นเชือกล่ะ ยี่สิบเชือกร้อยเชือก โอ้นี่ไงพายสตัง เออมันถือกันสวยไหม มันมาตีกันเลยสั่งโอ้หลายแห่งครับคุณ เป็นหมู่บ้านช้างเลยครับ สุรินทร์นี่ไม่ธรรมดา สมชื่องานสร้างอีหลี อ้าวเริ่ม ที่จะซ้อมแล้วครับ เดินแถวกันเข้ามาแล้ว
ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องช้างแสนรู้น่ารักค่ะ
นะครับขบวนของเราแสนรู้น่ารักหลายเชือกเลยครับสุดยอดมาก
A round of applause for our elephants performers.
โบกมือทักทายน้องช้างน่ารักกันหน่อยครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะต้อนรับน้องช้างแสนรู้น่ารักที่แสนสวยงามในวันนี้ค่ะ
As you can see that our elephants will be dressed in with beautiful costume today. Also, more than two hundred fifty elephants joining today's event. At the back of me, we have our superstar, Nong Kanamang.
น้องแต่น้องช้างแต่ละเชือกนั้นนะคะ ก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะและที่สำคัญอย่างยิ่งเป็นน้องช้าง
แต่งตัวแฟนซีมากนะ
ดาราที่มี เอฟ ซี ทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะ
วันนี้ เอฟ ซี ของน้องๆติดตามนะครับทั้งอยู่ที่นี่นะครับและทางโซเชียลด้วย โอ้โห แต่งกายน่ารักมากครับพี่อ้อยดวงสุดา
ใช่แล้วนะคะ
พี่ลูกนี้น่ารักหน่อย
เราจะเห็นนะคะว่าน้องช้างแต่ละเชือกนั้นได้แต่งกายสวยงามในแบบฉบับของน้องช้าง ที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะสำหรับเครื่องแต่งกายของน้องช้างทุกเชือกนั้นนะคะ จะมีเหล่าบรรดาแม่แม่เอฟ
จับหางครับมีจับหาง
ซีให้การสนับสนุนนะคะเรียกว่ามีสปอนเซอร์ค่ะอย่างเป็นทางการเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ
เชือกนั้นเดินมาแล้วครับ มีชื่อด้วยโมมิน
Ladies and gentlemen, every elephant here are superstar elephants, and they also have a lot of fan clubs here. So last year we celebrated they uh, celebrating the birthday for our superstar elephants, and we gather money for Six hundred thousand baht worth of
จะเห็นได้ว่าน้องช้างแต่ละเชือกนั้นนะคะมีความน่ารักแล้วก็มีความฉลาดเฉลียวเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวเนื่องจากว่าน้องช้างของเราทุกเชือกนั้นนะคะได้รับดูแลเอาใจใส่นะคะจากชาวช้างเป็นอย่างดีทีเดียวสุรินทร์ของเรานั้นนะคะเลี้ยงช้างเปรียบเสมือนบุคคลในครอบครัวค่ะเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมที่มีความผูกพันกันมาอย่างยาวนานระหว่างคนกับช้างนั่นเองค่ะ
อ้าวแม่ลูกแม่ลูก
สานความกันมาอย่างยาวนานแบบนี้ครับก็ทำให้เกิดเรื่องราวของการจัดการแสดงวันแสดงงานช้างประจำปีนี้นะครับซึ่งเป็นปีที่หกสิบสี่แล้วนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสถานที่นะครับเดินทางมาท่องเที่ยวยังจังหวัดสุรินทร์ของเราครับ
It is changed, but even though this is for forty-six years of elephant show, but the bond between the human and the elephants has been longer than that. And it's like family, it, it is like one of the family members in the family.
นี่ไอตัว
และในปีนี้นะคะเรามีช้างร่วมแสดงมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบเชือกนะคะและก็ที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะจะเห็นได้ว่าช้างแต่ละเชือกนั้นนะคะมีความสมบูรณ์มากๆปีนี้ถือว่าเป็นปีที่สำคัญและก็มีความมั่งคั่งสมบูรณ์นะคะจะเห็นได้ว่าความน่ารักนะคะแล้วก็ความสมบูรณ์ของช้างทุกเชือกนั้นนะคะปรากฏชัดสะท้อนให้เห็นนะคะว่าชาวสุรินทร์ของเรานั้นนะคะได้เลี้ยงช้างเป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ทุกเชือกนะคะจะเคลื่อนเข้ามาสู่บริเวณ เวทีหรือว่าเป็นสนามแสดงช้างที่ใหญ่ที่สุดเป็นสนามแสดงที่ใหญ่มากๆเลยนะคะสมชื่อกับความเป็นเมืองช้างของเรานั่นเองนะคะ
As you can see, is the elephant city, and the elephant is city and the city. So it means that elephants is one of the year to people dedicated to to all the people from Thailand, people all the world. We don't only show, uh, the elephant show here, but we also have live broadcasting on the um, Facebook Live uh, between province to visit the Facebook Live and
หึ
uh, watch it live uh, from every corner of the world.
และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะณ
จะตกใจอะไรก่อนดี
บัดนี้ท่านประธานในพิธีได้นำช้างลงสู่สนามแล้วนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านกิติสัตย์ซื่อปลัดจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ท่านปลัดจังหวัดสุรินทร์นะคะเป็นแม่งานใหญ่กับการจัดการแสดงช้างในปีนี้ค่ะมาพร้อมกับผู้มีเกียรตินะคะที่นั่งหลังช้างเข้ามายังสนามแห่งนี้อย่างสง่างาม ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เลยครับเรานำหน้าขบวนของท่านประธานในพิธีมาพร้อมด้วยเสียงกลองยาวครับสนุกสนานรื่นเริงพร้อมต้อนรับขบวน ช้างนะครับของท่านประธานและก็ท่านผู้มีเกียรติเข้ามายังบริเวณงานครับเข้าสู่มหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
Ladies and gentlemen, you're witnessing now the dancing of the Buon and Ethno people, which is the signature of the tournament, meaning the uh, parade of the elephant that you mentioned
ขบวนเหล่านางรำนะคะก็จะได้นำขบวนของท่านประธานในพิธีนะคะเข้าสู่บริเวณสนามแสดงช้างเพื่อทำพิธีเปิดการแสดงอย่างเป็นทางการซึ่งท่านประธานในพิธีนะคะก็จะได้กล่าวต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศที่อยู่
การหว่านแห
มาแล้วครับตัว
หรือว่าจะเป็นการวางกระด้งข้าวนะ
งา
ใช่ค่ะเราจะเห็นได้ว่าในส่วนของ สภาพชีวิตนะคะของชาวสุรินทร์แต่ดั้งเดิมนั้นนะคะนอกจากจะได้มีวิถีชีวิตนะคะที่อยู่หาอยู่หากินนะคะกับธรรมชาติแล้วเนี่ยนะคะในเรื่องของความบันเทิงก็ไม่ทิ้งหย่อนค่ะเราจะเห็นนะคะว่าในขบวนก็จะมีแสดงที่นะคะเป็นดนตรีพื้นบ้านที่ขับกล่อมนะคะทำให้จังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะมีความเรียกว่าเป็นเสน่ห์ของเมืองสุรินทร์ในเรื่องของวัฒนธรรมการแสดงด้านต่างๆอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ครับผมตอนนี้ท่านประธานในพิธีนะครับได้เดินทางมายังบริเวณงานแล้วนะครับมาพร้อมกับลายแก้วนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านปลัดจังหวัดครับท่านเกียรติศักดิ์ซื่อครับ
For
ในระหว่างนี้นะคะเราก็จะได้ให้ขบวนช้างของท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะได้ประจำจุดในตำแหน่งที่ได้กำหนดไว้นะคะเพื่อให้ทุกท่านนะคะได้ชมความยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็ความสง่างามของช้างสุรินทร์พร้อมทั้งท่านประธานในพิธีรวมไปถึงในส่วนของศิลปะการร่ายรำของกลุ่มชาติพันธุ์ที่เป็นชนพื้นเมืองของสุรินทร์ถิ่นนี้ค่ะ
As we're waiting for the official timing to start.
เราจะนับพร้อมกันนะคะห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นับได้เลย น่ารักมากๆเลยนะคะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ ให้กับควายช้างนะคะ
Ladies and gentlemen, for the official opening ceremony.
และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ
Right now, the ceremony continue will uh, sit down and locals and watch the nature. And in a few moments, we are going to start the nature entertainment. So please wait and keep watching.
เออหลายแห่งร้อยกว่าเชือก
ช้างทุกเชือกนะคะถือว่าเป็นช้างดารานักแสดงนะคะจะได้เข้าสู่บทบาทการแสดงตลอดการแสดงช้างในปีนี้อย่างแน่นอนค่ะ
อ่ามาอยู่จนตรงจุดที่มีซาวนะครับ จะได้ฟังง่ายๆหน่อย
ใครได้ช้างไหม
หากเจ้าเป็นลูกข้าจริงแล้วไซร้ ให้เสี่ยงทายด้วยมาลัยนี้เถิด
ร่องรอยแห่งตำนานได้รับการถ่ายทอดด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและความสร้างสรรค์ของเยาวชนคนรุ่นใหม่ รางวัลแห่งความภาคเพียร นอกจากทุนการศึกษา คือการได้รับเกียรติยศสูงสุดในการรับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ผู้ช้างเผือกช้างเผือก ไม่ห่วงแสดงครับห่วงกินอย่างเดียว โอ้มาหลายเลย
ศึกครั้งนี้ทางพระนครให้จัดทัพของเราไปช่วยปราบพวกกบฏ ให้พวกเราคัดเลือกช้างเตรียมกองทัพให้พร้อม นั่นช้างงาตัวใหญ่ท่าทางกำยำแข็งแรง เลือกไว้เป็นช้างชนกับช้างแม่ทัพของข้าศึก ช้างตัวที่วิ่งเร็ว เอาไว้เป็นช้างโคตรแล่นทำลายกองหน้าของข้าศึก ส่วนตัวไหนที่เชื่องช้ากว่าคัดไว้เป็นกองเกียรติกายของเสบียงคลัง หากแม้ได้ช้างแล้วควรฝึกช้างให้พร้อม เราจะเคลื่อนทัพทันที
ณทุ่งนาแขวงพระพายสมัครจึงเต็มไปด้วยภาพของการฝึกช้างตามตำราคชศาสตร์ ทั้งการฝึกแทงบุตร ล่อแขกพัดทางและบำรุงงา ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเมืองประทายสมานเป็นเมืองสุรินทร์ตามชื่อตำแหน่งเจ้าเมือง ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า งามเอ่ย
โอ้โหคนคนอื่นแสดงตัวนี้ห่วงกินครับ
งามวิถีชีวิตชาวประทายสมาน จากความหลากหลายของชาติพันธุ์ สู่ความงามที่เหนือความงามอื่นใด นั่นคือ หนึ่งเดียวแห่งความงามของจิตใจ ซึ่งหล่อหลอมให้ทุกชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข บนแผ่นดินเดียวกัน ด้วยนามเรียกขานกันว่า คนสุรินทร์
ไอ้หนู ไอ้ กากระดาษแปะเต็นท์หนูเอาไว้ไหนเอามาพี่มาเดี๋ยวพี่ไป
เอาวันนี้นะครับโอกาส ให้ท่านนะครับมาเก็บบรรยากาศเก็บภาพนะครับในลานแสดงได้เลยนะครับเอาเรียนเชิญครับเร็ว เรียนเชิญครับ สามารถนะครับลงมา ไลฟ์สดได้นะครับถ่ายรูปได้ครับ แต่ต้องรำด้วยนะครับกฎกติกา รำวงก็คือต้องรำนะครับช้างไม่ต้องเดินเป็นวงครับแต่จะให้นักท่องเที่ยวนะครับเดินเป็นวงเองครับอ้าว ไหนนางรำชาวกวยครับอยู่ทางไหนหมดครับ โอ้นางรำชาวกวยนี่ไม่มาเลย อ่านางรำชาวกวยต้องมาเป็นส่วนร่วมเลยครับ อ่ะ เรามีนางรำสี่ท่านห้าท่านเองครับ เอาเรื่องหน่อยเรื่องหน่อยเรื่องเชื่อ ถ้าจะเอาเพลงมันมาได้ติดลิขสิทธิ์
อ่าโอเคครับ
เราไปรำเลยครับผม
ก็เป็นการ
เดี๋ยวจะจบแล้วนะเดี๋ยวจะจบแล้วนะ
แสดงคร่าวๆครับวันนี้วันซ้อมนะครับ
เอาไปรำเลยลูกอ่ะรำเลย
อ่ะลงมาดีกว่าครับมันยาวครับ
เอาไปรำเลย
นี่ข้างหลังก็
สาวน้อย
เป็นบรรยากาศพักผ่อนของช้างครับ
หมอลำมาแล้ว
แล้วก็ควานช้าง ถ้าคุณก็เป็นหมองอาบน้ำครับ
เอาลำเลยลูกเอาลำเลยลูก นี่
จับช้างอาบน้ำช้างอาบน้ำเองนะครับ
น้องตัวเล็กใส่เสื้อสีชมพูอยากจะรำกับพี่ช้างเอาอย่าไปใกล้ช้างสิลูกอาจจะไปใกล้ช้างสิลูก
กินหญ้าครับ
ใกล้เกินเดี๋ยวน้องจุ๊บแจงเออเอารำมาลูกอ่ะรำรำรำเอาเอาถูก จะหลงทำไมลูก เอ้า จะหมดเวลาแล้วครับจะหมดเวลาแล้วนะครับนี่บอกแล้วรีบรีบมาเด้อรายการนี้นะครับ ถือเป็นบรรยากาศนะครับแห่งความสุขสุขสำราญกับงานช้างสุรินทร์ครับ
โอ้โอเคครับผม